ท่านผู้เฒ่าเต่ามันทำกับลูกซองไม่ได้เหรอพี่
อ่าไม่รู้เหมือนกันนะ
อ้าวอย่างนี้ต้องลองหรือเปล่าล่ะ
พี่ไม่เคยลองอ่ะ
อย่างนี้ต้องลองหรือเปล่าพี่
<laughs> ได้ลองเหรอเอาไปเอาไป พี่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับแปดสิบแล้ว ต้องลองอะไรแปลกๆอุ้ยมันเป็นกระเด็นขนาดนั้น
อุ้ย ไม่ได้ว่ะโอ้
ไหนพี่ผมขอลองได้ไหมขอขอขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ได้ลองมันหนักเกินมันหนักเกินอ่ะ
อืม
ทำยากอ่ะ แบบลงปุ๊บเนี่ยขึ้นเลยอ่ะโอเค แล้วก็ลองยิงดู
เอ้า
ลองยิงดู
ไม่ได้พี่ไม่ติด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ติด
มันก็ชาร์จใช้ไปเลยเนาะทางนั้น
เอาใหม่เอาใหม่ ขึ้นมา
เอา
เอาหมด
ไอ้ต้องลองยิงดูหรือเปล่าจังหวะเนี้ยจังหวะธรรมชาติ
อายิงอายิง
หมดเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
何
เอ๊ะ
เอาลุมจังหวะนี้ลุมจังหวะลุมเออจังหวะลุม ตัดเลย
เอ๊ะ อืม
ผมยิงซ้ำดีกว่า เอาชัวร์เอาชัวร์เออไม่ต้องฟื้นนะไม่ต้องฟื้นนะ อ่า
โอเค
มาเสิร์ฟถึงรถเลยวะ
เสิร์ฟดีอะไรเหมยมา
<laughs> พี่ ใครอ่ะ พี่วินเหรอ
พี่วินพี่วินมีลูกปืนอีกนะมีลูกปืนอีก
ซึ่งเราจะทำหน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายมาก็คือการไปฆ่าไอ้น้ายังไงล่ะ ไหนน้าวะ มาสิ ไอ้สองเฮ้ยมันขึ้นยังไงวะเนี่ย ฮึบ ไปก่อนหนึ่งตัว เฮ้ยทำไมมันดูดไม่ได้อะ ระยะดูดไม่ถึงหรอ เอาไปก่อนหนึ่งลูก เอ้าในนี้มีของไม่ใช่หรอในตู้หรือเปล่าวะ
เกิดครับเกิดโอ้
โอ้ย <laughs>
โอ้โห โอ้ my god
โอ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิน
ไอ้แกหาเรื่องหาเรื่อง พี่การพี่การยกถุงเงินหน่อยพี่
เอาปะ
ยกขึ้นไปก่อนแป๊บนึง
โอ้
อ่า
เออวางเลย
หรือว่าเข็นไปถุงเงินมันจะร่วงเหรอพี่
ผมมันจะร่วงอ่ะสิ
ลองไหม แน่นอยู่ถุงมันกลมๆมา
ไม่รู้เลย
เอ๊ะโอ้โหโอ้โห เฮ้ยลดไปตั้งครึ่งหนึ่ง
<laughs>
โอ้
พี่ เราต้องเงยหน้าหน่อยหนึ่งครับพี่เราจะได้แบบเออใจกันไม่ได้ลอยไง
พี่ยกไม่ได้
เฮ้ย เต็งเราโดนรถเหรอเนี่ย
พี่เป็นนั่นไง
พี่โดนคำสาปอย่างนั้นเหรอ
ใช่
แล้วผมลองปล่อยดูนะ อ่าเอ้ยไปคนเดียวไหวชิวเลยดูดิ
แต่ว่าแจ็คกันข้างหลังนะเหมือน
สวย
รับรับต่อไหม
อ่ะมามามา
เดี๋ยวรอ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 ไปยิไปไปหมุนหมุนหมุนเออไปใกล้ๆเดี๋ยวไป
โอเค ปะปะปล่อยเลยค่ะลูกปล่อยเลยลูกปล่อยลูก
กูปิ๊บเดี๋ยวไปข้างหน้าอีกหน่อย โอเคจ้า
เรียบร้อย ลงไปซา แช่น้ำไปก่อนหนึ่งโอเคผมจะวางไว้อย่างนั้นแหละ เราจะไม่ไปยุ่งเฮ้ยผีเด็ก ผีเด็กมันชอบ ชอบพังของอะดิ อ้าวเรียบร้อยสลบอย่างนี้ก็เรียบร้อยไปอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เป็นลูกแก้วไปซะผมจะไม่หยิบลูกแก้วเลยนะ มันจะไปฆ่าผี เรามีปืนเราก็ต้อง เฮ้ย ยิงซ้ำด้วยนี่ยิงซ้ำ กลัวฟื้นแค่อะไร จุ่ม เอาลูกแก้วไปไหนแล้ววะอยู่ข้างบน โอเคเราจะไปฆ่าไอ้น้ากัน น้าอยู่ไหน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวพี่สวย ผมยิงซ้ำก่อนนะ
อืม
เดี๋ยวมันฟื้น นี่เดี๋ยวมันฟื้น
ข้างหลังพี่หัวข้างหลัง
เฮ้ยเฮ้ยหลังมาพี่วิ่งมาวิ่งมาพี่เก
เฮ้ย โอ้โอ้มันโอ้โอ้
โทษทีพี่ มาเร็วมันสลบแล้วพี่ เออ
ขึ้น
เอ้ย ผมต้องซ้ำมันตอนไหนวะเนี่ยกลัวมันฟื้นอะ ซ้ำเลยดีกว่าผมว่าจังหวะธรรมชาติได้แหละ นั่นแหละเมื่อกี้มันหมุนหัวมันจะฟื้นไง
แค่ไหน
เออสองคนก็เฟี้ยว
สวย
เออ
ห้องมัน เอ้ย
เฮ้ยหัวมันแข็งอะ
ผมมันแข็ง
เฮ้ย
ทำไมห้อง
มากพี่
หัวมันแข็งมาก
ผมล่อไปแสนหนึ่งแล้วอ่ะ
ยิงอะไรยิงอะไร
โอเคน่าจะโดนไหมอ่ะโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วขึ้นให้สุด
โอเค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 
ต้องขึ้นแบบสุดๆเลยพี่เออให้มันแบบ ทำอ่าโอ้โหไอตัวนี้ถึกจริงอะ
ถึกมาก ไม่รู้ไอ้คันหนึ่งเราไปไหนวะ
นั่นสิ
หายไปไหน
ที่จริงเปิดรถเอเปิดแมปมันน่าจะเห็นเนาะ มันสีฟ้าๆไม่ใช่หรอ
จ้าปล่อยค่ะปล่อยค่ะ
จะแกล้งซะหน่อยจะมงหัวเหมยหน่อย
แกแกล้งฉันฉันด่าพ่อแล้วนะฉันหยิบ
คู่นะคะรถรถกำลังเคลื่อนที่ค่ะ
ขอบคุณครับ ผมมีเมทประจำตัวว่ะแต่พี่ฮิวเท่าไหร่ผมก็ไม่เต็มหรอกพี่เลือดผมสี่ร้อยสี่สิบอ่ะ
ที่โคตรแย่เดินด้วยนะ
ไม่ไม่ไปหยิบบิบเปิดเปิดแมปไปหยิบชิ้นเล็กๆมาหน่อยดิมันมีอีก
เปิดแมป ไปทำหน้าที่หน่อยดีกว่า ไม่มีใครมาเอาเราก็มาเอาเองก็ได้ ไอ้กบมันปล่อยไม่ได้นี่นา เพราะว่าถ้าเกิดปล่อยมันจะกระโดด แต่ว่าเราก็ต้องเอาไปเองละมั้งเนี่ย
นี่อะไรเอาไปใส่ในรถก็ได้มาก
<laughs> หาวิธีวางตั้งอยู่เหรอ
ไม่ตอนแรกได้แล้วแต่เอาพัดลมมาไอหาพัดลมหาไม่หา
จับไว้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ยกเข้าไปก็ได้แล้วก็กด
ไม่พัดลมเอาเอาออกออกมันหล่นออก
เออ
รับความง่ายในการ
ได้แล้วได้แล้ว
โอถังมาอีก
ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลย พอแล้วนะ หาที่อื่นงดเอามาเพิ่ม
ลูกลูกสุดท้ายแล้วค่ะลูกสุดท้ายแล้วค่ะ
ปล่อยเลยปล่อย ดิฉันเหนื่อยมากอ๋อใครยัดอะไรมาเนี่ย
ลูกสุดท้ายครั้งที่หนึ่ง
ออกไป
อ้าว ไว้ตรงนี้กาว
ได้แล้วค่ะคุณเหนียงปล่อยเลยค่ะกดเลย
แป๊บนึงค่ะพัดลมมันหล่นอ่ะ
โอ้ยลูกแก้วไปนู่นหมดแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยลูกแก้วกิน
โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันหนึ่งสามแล้วมันเหลือหนึ่งสองเอ๊ะ
โอ้กูช่างพัดลมแม่งแล้วไอ้เหี้ยใครพัดลมมาวะ
โอเค
มาออกได้เลยมันกดได้แล้ว
โอ้ช่างมันออกไปค่ะออกไปอย่าเบียดกัน
ช่างกองพเนิน
โคตรเยอะอ่ะพี่
มันได้มันได้คุณเนี่ยมันได้ถึงตรงนี้เลยเนี่ยเส้นตรงที่เหมยยืนเนี่ย
แน่นอนใช่ใช่เนี่ย
อย่าพยายามยัดนะ
นี่ไงเอาออกมา
ใครยัดเข้าไปนะคะ ดิฉันจะด่านะครับเพราะว่ามันมีคนที่ชื่อน็อกเขาทำค่ะดิฉันโกรธมากยัดอยู่นั่นยัดจนมันกระเด็น โอเคปะเรียบร้อย
หนูว่าหนูวางได้ยัง
ได้เลยอ่าโอเคโอ้
ดูพัดลม
ยโอ้
โอ้โอ้พัดลม
<laughs>
หยิบมาได้
ทิ้งไว้เลยแล้วกันถ้างั้น
เหี้ย
อ่าอ่า
แม่งเสียเวลาเหี้ย
โอ้ดิ
อืมผมซัดเองพี่ เด็กตัวนี้ สวยครับ เลขสามพันแปดว่ะ รายได้เราอะพี่ หันสองหันสอง
เป็นพ่อ
อื
หรือเราควรจะไปฝั่งนู้นไหมพี่
ม อืมไม่น่า
ทางมันเดินลำบากนะทางถนนเส้นเนี้ย มีใครแว้นรถมาด้วย
คนนี้ด้วย ผีอยู่ข้างหลังยุบยับเลยอ่ะ
ผมไปก่อนนะพี่อ๋อ
ไปก่อน
ผียุบยุบยับ
โอ้ เด็กมา
อุ้ยระวังรถเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ระวังเอาระวังคนข้างหลังกำลังเข้ามาเนาะเต็มเลย
โอ้หน้าจูบกันงงไปหมดแล้วตาถลนมากคุณพี่คุณน้อง โอ้ my god ตาถลนมากค่ะ
ผีมาแล้วพี่
น้า
ปุ๊บ
น้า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 
โอ้ my god
น้าโอ้ยโอ้ย
ใช่มันรีบเอารถออกมาเอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อน
โอ้นะ
ยิงขึ้นต่อขึ้นต่อขึ้นรถมา
รถปะไม่น่าหรอก
ขึ้นรถมา
โอ้ย ตายแล้ว
เหมือนจะได้เก็บลงเกียร์กันทั้งคู่เลย
โอ้ my god
นะ
ฝั่งนี้เดือดด้วยพี่เอาแล้วปืนหายเลยเหรอ
ถือเรื่อยแต่น่าจะตายอยู่มั้งเนี่ย
ไม่
อย่าเสียงดัง
คนนี้
อยู่นั่นแหละลูก
อย่าเสียงดัง
ลุง ลุงโดนช็อตกันยัดตูด
อย่าเสียงดัง
โอ้ย
ลุงมีตัวหนึ่งเหรอหรือมันยังไม่ตาย
อ่า
ลุงมีตัวหนึ่งลูกแก้วไปแล้ว
เสียง รับหน่อยรับหน่อยพี่วิน
เอาพี่ไปรับหน่อยครับพี่
ใครก็ได้เอา ล้าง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 จับ
ตัวอะไรเนี่ยนั่นตัวเหี้ยเหรอ
ไม่เหี้ยไม่ครับ
ไม่มีใครเห็นปืนเราเลยเหรอได้ไงปืนน่ะ เรานี่มันลูกซองนี่หว่า
ใคร รับเลยรับเลยอ่ะไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
แม่งวัว
เลยไปเลย
ฆ่าผีกันช่ำๆ
ระเบิด
ยายมีอาการ
เหล็กมาพี่ เหล็กมา
เด็กบ้านบ้าน
เอาเด็กหล่นน้ำไปอีก ที่ตายเถอะ
เนาะ
อืม โอ้
โอ้
โอ๊ย
โอ้
พี่เกมโอ้โห
โอ้
ว่าแล้วว่าแล้ว
อะไรขาวๆลงไปวะ
ตายห้องนี้กันหมดหรือเปล่านะ
กันดับกู
ลงไปแล้ว
จริงๆแล้วเวลาเล่นด่านอะไรก็ตามแล้วเจอไอ้ห้องเนี่ย
อ่านส่งมาเลยค่ะ
ห้องอาถรรพ์น่ะ
เกม
พี่เกม
พี่
หัวมันกระเด้งไม่หยุดอ่ะไม่รู้ไปไหน
ได้
ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลย
แล้ว
โดนเตะ
หัว
แล้วผมว่าต้องมีศพเพิ่ม
ปากของใส่
มากส่งหัวมากไปไหนแล้วหัวมันหัวหัวมันยังไม่หยุดอีกเหรอ
คอยดูได้เลยห้องเนี้ย
โอ้เด้งไปไหน เฮ้ย
โอ้น้ำมาบ่อยเกิน
โอ้โหผมฆ่าไปเอ้ยไม่นะพี่ เออ
เออ เวลาไม่มีน
ห้องนี้มันห้องอาถรรพ์ผมบอกแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ศพ
ไอ้ยี่ลุงแม่งแคมป์แคมป์บันไดด้วยแย่เลย
<laughs>
ต่อให้เลือดเยอะตกเหวก็ตายห่าเว้ยไม่ได้อะ
ตกยังพี่เด่น
Nope. เหมยหลังเอ้ย
ไปพูดปุ๊บไม่ยิงปั๊บ ต้องมีปืนยาสลบสักกี่สิบดอกจริง
โอ้
ผมว่าเหมยไม่รอดเฮ้ยไม่แน่ อะโดนอีกแล้วอะโดนอีก
เกมทำไมอ่ะ
อุ๊ย เมื่อกี้นี้ผมยิงปืนยาสลบอะพี่มันไกลเกินระยะมันเลยแบบกระสุนมันเบี้ยวไง
ใช่
กระสุนมันไม่ตรงอะ
อืม แล้วลงมายิงสวนเข้ามา
ลุงมันแม่นกว่าเราอะ กระสุนมันล็อกเป้าอะ
ตามเสียง
หมดแล้วหมดแล้วชุบเลยชุบเลย
อ้าวพี่วินอ่ะ หน้าไหม้อ่ะ
เขาเจอหัวพี่บินกันยังอะ
คุณนกน่าจะตาย
เออพี่วินน่าจะยังรอดนะพี่
เอ๊ะ
พี่วินรอดอยู่ใช่ไหมพี่
เออ
เอ๊ะ
พี่วินตายแล้วค่ะ
เออ ยิงกูเลยดีกว่าพี่วินพี่ เออ เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์เลยครับว่าพี่วินนะพี่พี่วินพี่ พี่วินพี่ พี่วิน พี่วินพี่
พี่ไปมันตามไปก่อนไอ้
พี่หนีไปแล้ว
เชี่ย
แต่ที่โดนตาย
ไม่คือไม่รู้ว่าพี่วินอยู่ไหมแต่ว่าเรียกไปก่อนไอ้เฮียเน้นเรียก
พี่วินไม่น่าจะอยู่แล้วนะคะ
แล้วหัวตัวอะไรอยู่ไหน
มีเด็กแอบติด อะไรไม่รู้
เออว่ะ
นี่
ได้ยินจริงด้วย
จะเรียกทำไมสิบรอบแต่รอบหนึ่งมันไม่มีคนตอบว่ะ
โอ้ย
ยื่นมายื่นมายื่นมา ปล่อยเลยค่ะปล่อยเลย
คุณเหนียงคุณเหนียงแล้วกดเลยนะคิดว่าน่าจะ
ฮิฮิฮิจะขอเลือดพี่วินต่อพี่วินเป็นเมดใช่ไหม
น่าจะอยู่ฝั่งนู้นครับ
อยู่อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่ง
ตายกลับมาก็เลื่อนเหลือศูนย์เหมือนกัน
จะมา
ใช่ไหม
ผมว่าตัวติดพี่ยังไงล่ะ
น้ามา
จนกว่าพี่จะให้เลือดผม
ถ้าชุบเราหารสองมันพอได้อยู่ถ้ากด ไอ้เหมยก็เป็นเมดมันก็เลือดเต็มตลอดแต่มันไม่ได้ไม่ได้แบ่งเลือดให้ใคร
เฮ้ยถ้างั้นผมไปแอบขอเลือดดีกว่าอืม รับบริจาคเลือด
เหมยน่าจะแบบเลือดเต็มอยู่
เออพี่วินเวลากดตัวโอแล้วกดฮิวฮิวฮิวมันจะขึ้นทีละสิบเลยนะพี่ ต้องรอให้ mana เราเต็ม ใช่ไหมปกติพี่ใช้อย่างนั้นไหม
น่าจะใช้อย่างนั้น
อ่า
เหมยน่าจะยัง mana เต็มอยู่เหมยไม่ได้ใช้อะไรเลย
ตามหาเหมยก่อน ไอ้นะไอ้นะ
ตายได้ไม่เป็นไรคุณหญิง
ไอ้นะมาพี่วิน
ปืนนักแคมป์อะไม่ไหวทางทางแยกมรณะจะตายอีกรอบ
เหมยเป็นเมดใช่ไหมขอฮิวหน่อยได้เปล่า
โอ้เพิ่งแบ่งเลือดไปให้น้องไปเมื่อกี้นี้
เอาล่ะ
ตรงตรงตรงมาเลย
เรามี mana ก่อนก็ได้นะ
เมื่อเราเราแบ่งกับอุ้มเนี่ยอุ้มอิมมามาแบ่งกับน้องเลย
เอาถุงไปเลยแล้ว
ชาวบ้านใครอยากได้เลือดแบ่งอุ้มอิมเลย
ไม่มีแรง
แบ่งไปแล้ว
มาแบ่งให้หนูแบ่งให้
แล้วเราจะ
เมดมันฮิวได้เรื่อยๆไม่ใช่หรอ ขอบคุณครับ
จะไป
แต่ใครอีก หนูหนูแบ่งฮิวให้ค่ะ
ยีเอเลี่ยนยีเอเลี่ยน
หนีค่ะหนีค่ะหนีค่ะ
เอเลี่ยนมาแล้วเอเลี่ยนคันพี
ถ้าเราจับมันโยนมันจะไหวไหม
ได้
สองสเตรง
คุณพี่คะ คุณพี่คะ
เอาอีกแล้ว
พี่วิทย์ปังพี่วิทย์อิงเชียร์แม่งปังอยู่นั่นแหละสุดเลย
กลับมาอีกแล้วอะฮะ
ห้ามตายกันนะคะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอ้ยเหมือนจับโยนไปแล้ว
พี่อะ รับรับรับ
ไหนไปทางไหนแล้วอะ
ไปข้างล่างแล้วอ่ะ
แตกแล้วอ่ะดิ
แตกแล้ว
กดเลยไหมคะหรือยังไงเอ่ย
กดเลยก็ได้ค่ะ
อ่าเตรียมตัวกลับยานนะทุกคน
ทางกลับอยู่ทางไหนอ่ะ
นั่นน่ะสิ พี่ทางกลับยานอยู่ไหนพี่
ยานอยู่ไหนพี่ทางนี้ทางนี้
เอา
ง่ายทางกลับยาก
เหลือใครเหลือพี่วินปะ มาครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ปะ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 
เขานั่งสั่งรสหวานมาเลยอ่ะ
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย